ครับสวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาพบกับผมเหมือนเช่นเคยนะแอดมินเปิ้ลคนเดิมคนดีนะครับ แล้วก็อยู่กันในเกม ที่มีชื่อว่า ROV นะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นเป็น Florentino นะครับ offlane นะครับซึ่งทีมเราก็ มีเราเป็น offlane นะครับ Florentino นะ เดี๋ยวขออนุญาตบวกแป๊บหนึ่งนะครับอันนี้ก็ขอบอกไว้ก่อนนะว่าไม่ได้เล่นมาเป็นปีนะ <laughs> ลำดอกไม่เจอเลยจังหวะนี้ มาเดี๋ยวเราจะอ่อนให้มันก่อนนะครับ หนึ่ง ชิบหายตาย <laughs> ถือว่าหลอกล่อนะครับหลอกล่อให้ศัตรูตายใจนะครับ เดี๋ยวไม่ตึงนะครับผม <laughs> ไม่ใช่นะครับ โอเค ไปกันต่อนะครับ เมื่อกี้ก็เป็นการอ่อยเหยื่อนะครับ ทำให้ศัตรูตายใจว่าเรารำไม่ได้นะครับที่จริงก็รำไม่ได้จริงๆนะครับผม <laughs> โอเคนี่ก็เป็น patch ใหม่นะครับ patch ล่าสุดนะครับเราก็ไม่รู้ว่าตัวไหนปรับตัวไหน nerf ตัวไหน เขาเรียกอะไร buff นะครับ เจอกับฟลอเรนเจอกับ โมทอสอีกสักรอบนี้มาดิ โมทอสมาดิ อันนี้เราอ่อยนะครับตอนนี้ mage ก็ไม่ช่วยนะครับจังหวะนี้เราก็ เดี๋ยวจะหลอกให้ศัตรูตายใจนะครับ ว่าเรารำไม่เป็นนะโอเค <laughs> ที่จริงก็รำไม่เป็นจริงๆนะครับ <laughs> พูดเล่นนะอันนี้ก็เป็นการหลอกล่อนะครับหลอกล่อให้ศัตรูตายใจนะครับ มา เราก็จะเอาจริงนะครับทีมเราก็ จะมี Florentino เป็น offlane นะครับ กลางจะเป็น เจ้าแม่อะไรวะ เจ้าแม่ ชื่ออะไรไม่รู้นะครับจำไม่ได้นะครับโอเค นี่ก็ฟาร์มของเราเป็นเอนโซนะครับ ส่วน mage ศัตรูเป็นหัวเขียวลำหนึ่งลำสองลำสามอ๋อดอกหายโอเค เมื่อกี้ดอกที่สามหายไปไหนไม่รู้เนี่ย <laughs> โอเค Florentino ก็ค่อนข้าง bug นะครับ ขนาด bug ขนาดนี้ก็ยังมีคนเล่นนะครับก็ยังมีคนบอกว่ามันโกงนะมา รอบนี้เราจะเอาจริงนะครับเราจะลำแบบ1 2 3แล้วก็ เอาอีกเอาไหมไม่เอานะครับ เขาถอยนะครับ โอเคเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับเพื่อนมาหานะครับ โอเค ขออนุญาตคุยกับเพื่อนแป๊บหนึ่งนะครับผมอาจจะไม่พูดนะครับ ก็ฟังเพลงไปก่อนนะครับ กำลังจะ เล่นเกมเลยโอเคมากันต่อนะครับ ยังไงขอเคลียร์เลนก่อน ชอบมีคนมาขัดจังหวะเวลาเล่นเกมนะครับตลอดเลยนะครับ <laughs> เวลาจะเล่นเกมต่อเขาเรียกว่าอะไรเวลาปกตินี่ไม่มานะครับแต่เวลาเล่นเกมนี่คือมาประจำนะครับ โอเคมาเราก็จะเริ่มลำแบบ จริงๆจังๆนะเพราะว่าเราแจกไป2ตัวแล้วนะ อ้าวดอกออกจักรแลก็มี วันนี้ขอ flicker ulti ยัดหน้าแล้วก็ลำหนึ่งลำสองโอเคเก็บหัวเขียวมาได้นะครับ มา เริ่มนะครับเริ่มลุยนะครับ ไปกันต่อนะครับ เมื่อกี้ก็เพื่อนมาขัดจังหวะนิดหน่อยนะครับช่วงต้นเกมนะครับ เขามาถามหามิเตอร์นะครับเมื่อกี้ <laughs> มัลติมิเตอร์ที่ใช้วัดพัดลมนะครับเนื่องจากช่วงนี้อากาศร้อนมากนะครับ เพื่อนก็เลยต้องมาสอบถามเรื่องพัดลมนะครับ พอดีแอดก็เป็นช่างด้วยนะครับ <laughs> อาจจะทำหลายอย่างนะครับ ซ่อม ไฟฟ้าพัดลมกดไม่ค่อยติดนะครับไม่รู้เป็นไรนะครับ หรือว่าเราไม่ได้เล่นบ่อยหรือเปล่าวะ อันนี้ก็ห่างหายไปนานนะครับแทบจะไม่ได้จับเลยนะ Florentino เพราะว่าไปเล่นเป็น main support แล้วก็ main ป่ามานะครับ ช่วงนี้ก็เลยไม่ค่อยได้เล่นนะ Florentino แทบจะไม่ได้จับนะครับ ซีซั่นเมื่อกี้ก็ยังไม่ได้ไต่นะครับโอเคได้ไหมป้อมกลางจังหวะนี้ ขอสักป้อมดิ ตีไป ตีไปตีไปตีไปโอเคได้ป้อมกลางนะครับถือว่าได้เปรียบนะครับ ยังไงโมทอสอยู่คนเดียวอย่างนี้ อย่าคิดว่าพี่จะอ่อยให้เหมือนเดิมเลยนะไอ้หนูมาดิ จังหวะนี้ขอชิงชิปแล้วก็ ulti ใส่คลิป อะไรไม่รู้นะเมื่อกี้ รู้สึกตั้งค่ายังไม่ได้ตั้งค่าใหม่นะไม่เป็นไรเอาแบบนี้ไปก่อนนะครับ ไปกันต่อ เราให้แวนหลอกล่อนะครับ โอเคจังหวะนี้แวนโดน ulti แล้วก็ยัดหัวแล้วก็ลำหนึ่งลำสองเก็บโมทอสมาได้แต่ก็แวนโดนเก็บไปนะครับ โอเคไม่เป็นไรนะเราถือว่าได้แวนมาแลกกับป้อมนะครับ แต่ว่ารู้สึกว่ากดไม่ค่อยติดนะครับ หรือว่าเครื่องร้อนไม่รู้นะครับ บ้านแอดอยู่ยโสธรนะครับตอนนี้ก็ ความร้อนก็อยู่ที่ประมาณ 41-42 องศานะครับ <laughs> โคตรร้อนนะครับ เขาเรียกว่าอะไร ประเทศไทยเรามันจะมี คลื่นความร้อนนะครับที่สามารถทำให้เราเป็น heat stroke ได้นะครับสำหรับใครที่ ออกไปข้างนอกก็สามารถระวังตัวด้วยนะครับอัน flicker หนีนะครับ เยอะนะครับศัตรูเยอะปล่อย พี่ mage เราอยู่คนเดียวนะจังหวะนี้ไปช่วยดีกว่าจังหวะนี้ขอ ulti ใส่สักตัวไม่โดนโอเคเข้ามากลางวงตีนรอดไหมไม่รอด <laughs> ulti ไม่โดนสักตัวนะเมื่อกี้ <laughs> อยู่ในกลางวงตีนนะครับ5ตัวนะครับ โอเคแล้วก็พูดถึงเรื่อง ความร้อนต่อนะครับช่วงนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าคนค่อนข้างเป็น heat stroke เยอะนะครับ heat stroke ยังไงพี่แวนรอดไหมอยู่ดีๆก็ วูบวูบวูบไปโอเคแล้วก็หมดทอดตายไป ตีได้ไหมปาดโอเค มาหลอดจัดไปกี่ตัว double kill ไปเราก็โจมตีนะจังหวะนี้ ยังไงตอนนี้เรามี4นะครับศัตรูเหลือ1นะครับถ้าโจมตีป้อมน่าจะได้นะครับแต่เพื่อนไปไหนหมด ทำไมเพื่อนมาช่วยไม่ช่วยเอาป้อม มา คาดว่าน่าจะได้สัก1ป้อมนะครับเดี๋ยวค่อยถอยนะครับ โอเค1ตีไปตีธรรมดาไป จังหวะนี้ขออันตีใส่คนแล้วกันแล้วก็1ป้อมตีป้อมตี เก็บชิบหาย มา เดี๋ยวเราจะดันจบเลยนะครับจังหวะนี้ขอปาดอกไป1 2แล้วก็3โอเคเก็บมาได้แล้วก็ตายไป คาดว่าเพื่อนน่าจะจบได้นะครับ ได้ไหม ตอนนี้เพื่อนรอคลิปนะครับศัตรูตาย 5 ตัวนะโอเคยังไงก็จบนะครับ สำหรับใครได้ดูจนจบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดชมคลิปต่อๆไปก็สามารถ กดกริ่งแจ้งเตือนไว้ได้นะครับผม ก็ขอบคุณหนุ่มหล่อสาวสวย น้องๆเพื่อนๆพี่ๆที่น่ารักทุกคนนะครับที่ผ่านเข้ามานะครับยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับ อันนี้ก็เพิ่ง re-rank นะครับตอนนี้อยู่ Diamond อะไรไม่รู้นะครับ Diamond 3หรือเปล่านะไม่แน่ใจ ตกลงมา Diamond 3นะครับเนื่องจาก แอดไม่ได้ไต่ rank มาน่าจะ season 1มั้งเมื่อกี้ โอเคอยู่ Diamond 3 9.1 นะครับ MVP เป็นของมารัช สำหรับวันนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับขอบคุณที่ดูจนจบนะครับบ๊ายบายไปแล้วจุ๊บจุ๊บเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ